กินก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวนำกันนะพี่น้อง ผักเยอะแยะเลยค่ะ ใส่ถั่วงอกลงไปก่อน นี่ แล้วเราก็คน คน คนนะคะ คน คน คนค่ะพี่น้อง ชิมดูก่อน
นี่มาต้ม อันนี้หมู่ผู้มัก มัก ผู้มักใส่หลายหลาย ใส่เอาเต็มถ้วย
นัวอยู่พี่น้อง
ปิ้งปิ้งอันนี้
พี่น้อง อันนี้พริกกินกับก๋วยเตี๋ยว อันนี้ผัก นี่ พริก พริกพี่น้อง พริก พริกกินกับก๋วยเตี๋ยว เฝอค่ะ กินเฝอนะคะ เฝอเส้นหมี่